สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดผัดซีอิ๊วสู่เบิ่งนะจ้าเพื่อนๆ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า เริ่มแรกก็ตั้งกระทะกันจ้า จุดไฟเด้อจ้า จุดเตาเลย เตาแก๊สเด้อจ้า ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ บ้านแม่พลอยจะใส่น้ำมันหมูเป็นหลักเนาะจ้า เจียวเองค่ะ พอน้ำมันละลายเบิดแล้วใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ เจียวให้กระเทียมหอมจักหน่อยเนาะจ้า กระเทียมของเราหอมแล้วจ้า ก็ใส่เนื้อไก่นะจ้ะ ใส่ไข่ไปผัดเลยจ้า ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือเส้นใหญ่นะจ้า อยู่ในตู้เย็นหลายมื้อแล้วจ้า แต่ว่าแม่พลอยล้างทำความสะอาดแล้วจ้า ก็สิแข็งจักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าอยู่ในตู้เย็นนะจ้า ปรุงรสเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะจ้า ตามใจชอบเลย มักแบบใดก็ใส่ไปโลดค่ะ มักเค็มหลายเค็มน้อยเนาะจ้า ตามด้วยผงปรุงรสจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวจ้า หนึ่งช้อนน้อยเนาะจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำเนาะจ้า เพื่อเพิ่มสีสันเนาะจ้า เมนูง่ายๆจ้า เปิดตู้เย็นพ้อมีส่ำนี้ก็สิผัดส่ำนี้ล่ะจ้า ยามมื้อเช้าจ้า เฮ็ดให้นักเรียนไปโรงเรียนเนาะจ้า แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า อันนี้ผักก็บ่มีจ้า ก็บ่ใส่จ้า ใส่ส่ำที่มีล่ะจ้า พอเส้นนิ่มแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วของแม่พลอยค่ะ